สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาแคสเกมนะ วันนี้ผมจะมาทำอาหารว่างเมนูหนึ่งครับ ก็คือ เป็นขนมปังนะครับ จะทำอาหารเมนูชื่อ เฟรนช์โทสต์ ครับ เป็นอาหารว่างที่เด็กๆก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะครับ ส่วนผสมเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับ และวิธีทำก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่าเมนูนี้เนี่ยผมไม่ได้คิดเองนะ ต้องให้เครดิตช่องของ YouTube ญี่ปุ่นนะครับ ชื่อบ้านนากาชิมะนะครับผม ซึ่งส่วนผสมจะมีอะไรบ้าง แล้ววิธีทำเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ โอเคครับ ส่วนผสมของเฟรนช์โทสต์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 1 ก็คือขนมปังครับ 2 ก็คือน้ำตาลนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ 3 ก็คือเกลือครับ 1 ช้อนชา 4 ก็คือไข่ไก่นะครับ 5 คือเนยก้อนนะครับ แล้วก็สุดท้าย 6 ครับ เป็นนมสดนะครับ ปริมาณ 100 ml นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับ โอเคครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ เดี๋ยวเราตอกไข่ก่อนครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลครับผม 1 ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ใส่เกลือครับ ครึ่งหนึ่งพอนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราคนให้เข้ากันครับผม คนเลย พอคนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่นมลงไปครับ 100 ml นะ โอเคครับ แล้วเราก็คนเข้าไปนะครับ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับ พอส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นขนมปังนะครับ ให้เป็นครึ่งหนึ่งเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อง่ายต่อการทานนะครับผม เละแล้ว เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราใส่ส่วนผสมนะครับ ลงไปในขนมปังเลยครับ จากนั้นครับเราเอาส่วนผสมนะครับที่เราทำไว้เนี่ยคลุกเคล้ากับขนมปังนะครับให้ทั่วครับผม ส่วนผสมนะครับกับตัวขนมปังเนี่ยรวมกันเป็นเนื้อเดียวนะครับผม โอเค ทิ้งไว้30นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า30นาทีแล้วเราจะส่วนผสมเนี่ยจะคลุกเคล้ากันได้ขนาดไหนนะครับ โอเคครับตอนนี้30นาทีผ่านไปแล้วนะครับ ตัวขนมปังนะครับกับส่วนผสมของเราตอนนี้ รวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับผม สังเกตได้ว่าตัวขนมปังนะครับจะนุ่มมากๆนะครับ นุ่มมากเลย เดี๋ยวเราจะนำขนมปังนะครับ ไปลงกระทะกันครับ เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการใช้ไฟอ่อนๆนะครับย่างกับตัวขนมปังตัวนี้นะครับ ไปชมกันเลยครับ โอเคครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือการย่างเฟรนช์โทสต์นะครับเดี๋ยวเราจะใช้เนยนะครับแทนน้ำมันนะครับผม โอเคครับ เฟรนช์โทสต์นะครับเราจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับในการลวกในการย่างมันนะเดี๋ยวรอให้เนยร้อนก่อนนะครับโอเคตอนนี้ร้อนได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลดไฟแล้วนะ การใช้เนยก็คือจะทำให้ตัวขนมปังเนี่ยหอมขึ้นด้วยนะครับผม โอเคเอาลงกันเลย ชิ้นที่หนึ่งครับ เดี๋ยวชิ้นหนึ่งนะ ผมหมักมันนานเกินไปนะเมื่อกี้เกิน30นาทีด้วยครับ ตัวนี้น่าจะเละแล้วครับใช้ไม่ได้ละ เราเน้นตัวนี้แล้วกันครับ โอเค ตัวนี้ก็คือไปแล้ว โอเคครับตอนนี้ได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราเอามาใส่จานกันครับผม ผิดพลาดเล็กน้อย โอเค เดี๋ยวเราใส่จานกันครับ นำมาใส่จานเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ ถ้าใครอยากลองทำนะครับ ลองทำได้นะครับ ส่วนผสมไม่เยอะนะครับ แล้วก็วิธีการทำไม่ยุ่งยากนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าทานอย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เลี่ยนได้ครับ แนะนำให้ทานคู่กับนมสดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้พอแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ